ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผม วันนี้ ก็พอดีว่างๆไม่มีอะไรทำก็ จะมาสอนโกงเงินนะครับ โกงเงิน GTA V ครับผม ก็อย่างเงินต้องบอกไว้ก่อนว่า อย่าเอาไปทำแบบออนไลน์นะครับผม อย่าเอาไปทำ ถ้าเราจะทำก็คือทำในออฟไลน์นะครับ ไม่แนะนำให้ทำออนไลน์ ถ้าทำออนไลน์ก็จะโดนแบน ผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับผม ก็เล่นออนไลน์ ไม่โดนแบนลง mod ก็ไม่เป็นไรดีกว่าครับผม แล้วก็เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีโปรแกรม CE ครับผม โปรแกรมนี้ครับ Cheat Engine แล้วก็ไปหาโหลดมาครับ เดี๋ยวเปิดตัวโปรแกรมให้ดูนะครับผม พอโหลดมาแล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับผม Cheat Engine แล้วแต่คนครับจะไปโหลดในตามเว็บตาม YouTube แล้วแต่สะดวกเลยครับผม แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เปิดทิ้งไว้นะครับผม แล้วก็กลับเข้าไปในเกม ดูค่าเงินนะครับ ก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาครับผม แล้วเราก็ เข้าคลิกกดเข้าไปในคำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับผม ใช่ กดตามนั้นเลยครับผม ทำตามเลยนะครับ แล้วก็กดคลิกที่ Money and Service ครับผม แล้วก็ เลือกแล้วแต่เราครับว่าเราจะเล่นหุ้นอันไหน ได้หมดทั้งสองอย่างครับ พับกลับมาหน้าโปรแกรมครับ แล้วเราก็เลือก ตัวโปรแกรมว่าเราจะแฮกเกมอะไร เราจะแฮกเกม GTA V ไฟล์ก็เลือกตัวนั้นครับ แล้วเราก็เลือกตาม ว่าเราจะเอาตัวไหนก็ซื้อแล้วแต่เราเลยครับผม เรากด buy ซื้อ แล้วก็เลือกครับว่าจะเอาเท่าไหร่ กดซื้อไป confirm ไปครับผม continue ไป แล้วก็เข้าไปดูครับว่าเรามีหุ้น มีอยู่ 10 ครับผม ตรงคำว่า owned เนี่ยครับ มีอยู่ 10 แล้วก็มากรอกในโปรแกรมครับผม เลข 10 แล้วก็ fit scan ครับผม จะเห็นว่าตัวเลขมันเยอะนะครับผม มันจะมีให้เราเลือกเยอะ แล้วก็กลับมาในเกม เพื่อที่จะทำให้มันน้อยลงครับผม แล้วก็เลือกแล้วแต่สะดวกเราครับ ขอแค่ให้ตัวโอเน็ตมันลดลงหรือเพิ่มขึ้นแล้วแต่เรา แต่ผมขอลดลงดีกว่าครับ จะเซลล์ขายนะครับผม ขายไป พอขายมาละ เราก็จะได้อยู่ 4 นะครับ เราจะเหลืออยู่ 4 เราก็ลองเอามากรอกอีกครับผม 4 กด next scan ครับ เราจะรู้ว่ามันน้อย มีน้อยลงนะครับผม มันก็แล้วแต่คนครับ ถ้าจะเอาหมดก็แล้วแต่คุณ แต่ของผมอยากให้น้อยกว่านี้นะครับผม ก็เข้าไปในตัวเกมครับผม เพื่อที่จะทำให้มันตัวน้อยกว่านี้ ให้มันเหลือเยอะ เอ้ย เหลือน้อยนะครับผม ทุย เราก็จะกลับมาซื้อใหม่ ผมซื้อใหม่ดีกว่าครับ เอาสัก 6 ให้มันได้เท่ากับอันเดิม โอเค เหลือมีอยู่ 10 แล้วนะครับผม แล้วก็กรอกลงไป 10 next scan ครับผม น่ะ เห็นไหมครับ เราก็จะเหลืออยู่ยิ่งน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ มันก็จะเหลืออยู่แค่ 5 ตัว แล้วก็ก๊อป แล้วก็กดลูกศรสีแดงครับผม แล้วก๊อปทั้งหมด คลิกคลิก ดับเบิลคลิกครับผม แล้วก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอากี่ตัวครับ เราจะเอาหุ้นกี่ตัว ไม่ใช่จำนวนเงินนะครับ อันนี้คือจำนวนหุ้น แล้วกดโอเค ลีน่าครับผม กดเข้าไปครับ เราก็จะมีอยู่100หุ้นแล้วนะครับผม คือ100หุ้นเนี่ยเราก็ต้องเอามาขายอีกครับ เพื่อจะทำมาเป็นเงิน แล้วก็ขายเลยละกันครับผม กดตรงคำว่า sell all นะครับ กด เราจะเห็นได้ว่าค่าเงินมันจะมีเยอะนะครับผม แล้วก็กด confirm ไป เงินเราก็จะเพิ่มนะครับ กด continue ครับผม เงินก็จะเพิ่มละ พอหลังจากนี้เราก็จะทำอะไรกับมันก็ได้ครับผม ถ้าคุณอยากได้เยอะ คุณก็เอาค่า โอเน็ต นะครับ มีเยอะ มันจะทำให้เงินเรามีเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนตัวนะครับ ไปแฮกอีกตัวหนึ่งครับผม โหลดนานจังวะ โอ้ย ตัวนี้นะครับคือผมแฮกไว้แล้วนะครับ แฮกแบบเมื่อกี้เลยครับผม ดูจำนวนเงินกันครับผม มันแล้วแต่เราครับว่าเราจะแฮกเท่าไหร่ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่คนชอบว่าเรา พอเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่